ฟังเสียงกันฮะ สวัสดีครับคลิปนี้เราจะพามา ชมล็อกกี้กันเข้าเสร็จก่อน เสียง slow คือแบบแม่งไม่ธรรมดาแล้วเสียง slow เนี่ย เสียง slow ก็ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย ขอถอดเท้าขึ้นมาก่อน อันนี้จะไฟฟ้าปะ กดไง อ๋อ นี่ล็อกกี้หัวไฟฟ้าครับทุกคน นี่ นี่คือภายในเขา นี่หวานเจี๊ยบมาเสียงเขาเนี่ย อืมเดี๋ยวนะ ยังงงอยู่ อือ เกียร์ถอย โอ้โหโดดจ้ะละ โดดมาก ตรงนี้กว่า โหยังโดดอะ มีไม่มือไหม อ๋อ แบบนี้ โอเค นะครับ นี่นะ คลิปนี้ครับเราก็จะพามาชมคันนี้ ล็อกกี้นะฮะ เป็นหกล้อใหญ่ตัวนี้นะครับแล้วก็เอามาทำช่วงล่างใหม่ทีแรกเนี่ยเขาก็เอามาทำเป็นหกล้อ หกล้อช่วงล่างแปดน็อตนะครับซึ่ง เอ่อเราก็เคยถ่ายไว้รอบหนึ่งละวันนั้นก็เขาไปจัด ห้องเครื่องที่เอ่ออูพีเอ็มมาเอ็มตีระเบิด นี่นี่นี่ดู เสียงเสียงมันได้นะ คือแบบเสียงมันเล้าอ่ะ เนี่ยทุกคนดูทรงดิ ล็อกกี้สิบล็อกแคระนะครับ ทีเด็ดเพชรบุรีนะครับ พี่กระบะยาวกี่เมตรอะ กระบะยาวกี่เมตร ผมไม่ถ่า โหแต่ว่าคัดโดนมากเลยนะ โอ้โห โดนมากอะ โอ้โหเนี่ยครับ เสียงคือแบบโอ้โหแบบอย่างชอบเสียงจริงนะเสียงเขาหวานนะ เนี่ย อืม คันนี้ก็จะเป็นเครื่อง isuzu หก เอช เค หนึ่ง นะครับ หก เอช เค เสื้อดำ เป็นเครื่อง สองร้อยสี่สิบแรงม้านะครับ เนี่ยฮะก็จะเป็นล็อกกี้ตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นล็อกตัวหัวนอกนะครับล็อกหัวนอก คือเขายกหัวใหม่ไงวางหัวใหม่ แต่ว่าของเดิมมันก็เป็นล็อกกี้ที่แรกนะครับ ของแต่งก็มานี้ทุกคน มาดูของแต่งก่อนนะครับ เนี่ยฮะ ครอบแคปนะครับ อันนี้ ชายข้างนี่ก็ ยืนแบบสไตล์หัวใหญ่เลยนะครับ ครอบกอมาโคนซุ้มล้อนี่เป็นเลสนี้นะครับเผื่อใครดูแล้วก็เอาไปเป็นแนวทาง นะ นี่บันไดสองขั้นนะครับ กันชนนะครับ อันนี้ก็จะมีกระจก พับไฟฟ้าด้วยนะ คือหัวนอกเนี่ยหัวตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นหัวหัวที่แบบว่า เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ เนี่ยกระจกแบบว่า เปิดไฟฟ้าแล้วก็มีกระจก พับไฟฟ้าด้วย นี่มีตัวใบปัดด้วยเป็นไง โอ้โห เท่อะ บันไดสองขั้นนะครับแล้วก็มีปิดโชว์น่องนะ ปิดโชว์น่อง นี่ ก็จะเป็นเลส นะครับ ครอบแคปนะครับแล้วก็ปิดกระจก แคป เป็นเลสเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นแผ่นเลสที่ว่าปิดตรงพลาสติกดำด้านตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น ล็อกกี้หัวนอกใช่ปะ ตรงเนี้ย มันเป็นพลาสติกดำด้านหมดเลย เนี่ย อันนี้ก็ถังพักหม้อน้ำนะครับ เป็นมิเนียม กระบะมิเนียมนะครับกระบะมิเนียมข้อกระเทย คอกจะเป็นคอกเลดนะ คอกเลด อันนี้ก็เจ้าของเขาต่อเอง เขาต่อกันที่บ้านนี่แหละทีแรกเนี่ยเราเห็นนะโอ้โหนึกว่าแบบ อูใหญ่ต่อนะ คือแบบว่าโอ้โหเขาต่อมาสวยเลยส่งเสริงได้เลย ถังน้ำมันครับ ถังน้ำมันเลด ทั้งลูก ไฟราวข้างครับไฟญี่ปุ่น หลังเครื่องมือญี่ปุ่นเป็นเลดนะครับซุ้มล้อเนี่ย อันนี้คือเขาเพิ่งเอาไปวางสิบล้อใหม่เลย บังฝุ่นท้องช้างครับทรงเลยสวยเลย นี่อันนี้ก็เป็น ไอตัวที่ปิดยางอะไหล่อ่ะเป็นเป็นไอที่ครอบยางอะไหล่นะครับ เป็นเลดเกล็ดปลา ทำให้สวยมากเลย ไฟท้ายครับ ไกโตตัวซี มา สวยมาก ทับทิมข้างหลังนี้วันใหญ่มากเลย ดู เนี่ยฮะ ใหญ่ๆสวยเลย เป็นบานพับเลสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไกโตะ ของไทยญี่ปุ่นทับทิมตัวเนี้ย อืมเอาเรื่อง แล้วก็ทางขวาครับทางด้านขวาครับ อันนี้ก็หลังเครื่องมือเลส แล้วก็ ถังลมช่างเล็กนะครับ เป็นสองถังโตเฟีย ช่วงล่างอ่านี่เรามาเจาะช่วงล่างกันบ้างครับช่วงล่างนี่ก็จะเป็นช่วงล่างแปดน็อตญี่ปุ่นเป็นคานกว้างนะครับแล้วก็ดุมกว้างด้วยเป็นดุมแปดน็อตเบรกน้ำนะครับ อันนี้ก็ช่วงล่างเนี่ย ไอในส่วนของล้อหน้านะอันนี้ก็จะเป็นงานจากช่างน้อยนะครับแล้วก็งานคัสซีบางส่วนเนี่ยก็ก็เป็นงานจากอู่ช่างน้อยสิบล้อซิ่งนะ กันโครงหน้านะครับกันโครงหน้าตรงนี้เนี่ยก็วางจากช่างน้อยมานะประมาณนี้นะครับ แหนมหน้าหนาเลย หลายตัวเลย ทีแรกคันนี้ก็จะเป็นหกล้อนะครับ หกล้ออยู่ ซึ่งในเวอร์ชันหกล้อยาง สิบเก้าจุดห้า เมื่อก่อนเนี่ย ก่อนที่จะไปวางสิบล้อมาเนี่ยเขาก็ไปทำชุดใหญ่มาจากอู่พี่น้อยนะครับ พี่น้อยก็จัดให้ ตอนนี้ก็ไปวางแท่นเตี้ย มาใหม่นะครับก็ตอนนี้จะกลายเป็น สิบล้อแท่นเตี้ย ก็จะเป็นแท่นเตี้ยยาง ล้อขนาดเป็นยางขนาด สองสี่ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเก้าจุดห้า นะครับก็จะเป็นแท่นเตี้ยสองเพลา แปดน็อตนะครับ ดุมแปดน็อต ล้อก็เป็นล้อมิเนียม ล้อมิเนียมหน้าหลังเลย เนี่ย มีเนียมหมดนะครับ ก็จะเป็นยางแก้มเตี้ยทรงสวยๆเลยทรงญี่ปุ่นเลยทรงแบบสวยอะนะ สิบล้อแค่ญี่ปุ่นน่ะ แค่หลังอะเขาก็อารมณ์ประมาณเนี้ย อารมณ์มันได้จริงๆทุกคน แล้วก็จะมีโช้คกันสับด้วยนะครับ จะมีโช้คกันสับสี่ต้นเลย นี่สองเพลานะ นี่นะครับ โช้คกันสับ สี่ต้น เจ่มๆเลยอะ คัสซีเขาก็จะมี ดามคัสซีด้วยนะครับ ดามบนล่าง เนี่ย คัสซีนี่เขาก็จัดการเก็บงานมาอย่างดีอะ ดามมาแต่งหน้าเลยเนี่ย เต็มหน้าเลย เดี๋ยวเรามาชมเครื่องกันหน่อยครับ อันนี้ก็ เครื่องนะครับ เรามาชมเครื่องกันทุกคนประมาณนี้นะ เครื่อง Isuzu หก เอช เค หนึ่ง เสื้อดำ ตัวนี้ก็สองร้อยสี่สิบตัวเดิมมาเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นเทอร์โบไปพันนะครับ นี่ คัสซีเขากว้างเลย ทางด้านขวานะครับ อันนี้ก็ งาน ซี เอ็น ซี เนี่ยงาน ซี เอ็น ซี ตรงเนี้ย เขาเพิ่งไปติดมาเลยเนี่ยเพิ่งทำมานะครับ ก็อันนี้จะเป็นเทอร์โบโฮเซต เอช เอ็กซ์ ห้าสิบห้า นะ ก็ขนาดเดียวกับรถ พี เอ็ม เลย เพราะว่าอันนี้เนี่ยห้องเครื่องก็ทำจาก พี เอ็ม มาท่ออินเตอร์เนี่ย เลยจาก พี เอ็ม มานะครับ เลยเก็บ สวยมากสวยมาก ตั้งแต่เทอร์โบนะครับเทอร์โบท่ออินเตอร์ แล้วก็ท่อไอเสียเนี่ย เดินเลทมาเนี่ย เนี่ย รู้สึกว่าพี่เอ็มนะ โอ้โห เด็ดดวงจริงคันนี้หายากมากครับที่ว่า รถสเปคนี้นะ ทำแบบนี้แต่งแบบเนี้ย ต้องบอกว่า ทุกวันนี้เนี่ยล็อกกี้นะครับ เขาก็มักจะยกหัว แบบว่าเอาหัวรุ่นใหม่ใส่ พวกหัวเดก้าหัวโรบอคอปนะครับเขาก็เริ่มจะหายากขึ้นทุกวันทุกวันนะ เรามาชมภายในไงรอบครับภายในก็จะประมาณนี้ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ล็อกกี้หัวนอกนะครับ ต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยต่อไปนี้เนี่ย เราก็อาจจะหาล็อกกี้ หัวล็อกกี้สวยๆอ่ะ หาแบบได้ยากขึ้นทุกวันทุกวันแล้วเอาจริงๆนะครับ เพราะว่ารถรุ่นเก่าอ่ะมันก็จะหมดไปเรื่อย ทีเนี้ยมันก็จะกลายเป็นของแรเลยนี่ ไฟหลังคานะครับ เนี่ย จะเห็นได้ว่าอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างจะแบบต่างจากล็อกกี้บ้านเราพอสมควรเลยนะครับ แผงแอร์ นะครับ อันนี้ก็จะมี หนัง วี พี นะครับคุ้มคอนโซลไว้นะ เบาะแคปนะครับแล้วก็เบาะคนขับ เป็นหนัง วี พี สีเขียว แล้วก็ไอ้ที่ ปลอกพวงมาลัยนะครับ สีเขียว โอเคประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะฮะสำหรับคลิปพาชม Isuzu Rocky สิบล้อแคระคันนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์เลย นะถ้าใครดูในเพจ Ad B&T นะครับก็ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับโอเคเจอกันหน้าครับสวัสดีครับ